เอาละครับผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่การ ชมกิจกรรมอยู่บ้านสร้างบุญตลอดพรรษาออนไลน์แบบเรียลไทม์อย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่าเรามีการออนไลน์แบบเรียลไทม์นะครับจากวัดเครือข่ายจากสี่ภูมิภาคด้วยกันนะครับไปกันที่ จังหวัดแพร่กันก่อนนะครับที่วัดพระบรมธาตุช่อแฮนะครับซึ่งวันนี้ทางพระโกศัยเจติยรักษ์ครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับจะมีกิจกรรมเวียนเทียนออนไลน์ครับซึ่งในวัดแรกนี้ผมจะเรียนเชิญทางท่านปลัดนะครับเป็นผู้ที่พูดคุยครับเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ ขอนมัสการถามว่านอกจากการจัดกิจกรรมเวียนเทียนรอบพระบรมมหาธาตุแล้วเนี่ยค่ะ ทางวัดเองยังได้มีการจัดกิจกรรมออนไลน์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรมุนีท่านพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป ขอเจริญพรท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านปลัดยุพาทวีวัฒนกิจบวรพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรมและท่านอธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมด้วยตลอดจนถึงท่านสาธุชนทุกท่านนอกจากกิจกรรมอยู่บ้านสร้างบุญตลอดพรรษาออนไลน์ที่ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงร่วมกับกรมการศาสนากิจกรรมที่โดดเด่นที่ตอบโจทย์ให้กับสาธุชนร่วมกิจกรรมได้อย่างดีมากนอกจากเวียนเทียนพระทักษิณรอบองค์พระธาตุช่อแฮแล้วยังมีการทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำบุญตักบาตรแสดงพระธรรมเทศนาภาคภาษากลางและแสดงพระธรรมเทศนาพุทธธรรมคำเมือง มีรายการปุจฉาวิสัชนารายการเจ้าคุณตอบปัญหาธรรมะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากกรมการศาสนาเป็นอย่างยิ่งโดยท่านรองอธิบดีกรมการศาสนาท่านสำรวยนักการเรียนและร่วมเข้ามาสนทนาธรรมด้วยและได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านสมหวังพ่วงบางโพที่ท่านพูดถึงเรื่องของจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดคุณธรรมเป็นจังหวัดที่ได้รับรางวัล เลิศรัฐนะแล้วก็พูดถึงกิจกรรมภารกิจต่างๆมีการเจริญกรรมฐานเจริญจิตภาวนาตามแนวสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนะฉะนั้นกิจกรรมอยู่บ้านสร้างบุญตลอดพรรษาออนไลน์ เพิ่มพูนบารมีทุกชีวีปลอดภัยที่ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงร่วมกับกรมการศาสนานี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากก่อนหน้าที่ทางวัดจะร่วมกิจกรรมกับกรมการศาสนานั้นทางวัดได้จัดกิจกรรมออนไลน์ผ่านช่องทางออนไลน์อยู่แล้วเป็นความโชคดีมากเลยที่ทางอยากจะให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานแรกที่ส่งเสริมให้วัดทุกวัดทั่วประเทศได้มาจัดกิจกรรมออนไลน์อย่างนี้ในยุค New Normal ตอบโจทย์ของ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นต้องขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการให้วัดที่มีส่วนร่วมนี้เพราะฉะนั้นณเวลานี้ก็ถือว่าเป็นวันพระวันธรรมสวนะเป็นครั้งที่สิบนะก็ถือว่าเป็นโอกาสโชคดี สาธุชนที่ทำณเวลานี้ถือว่าเป็นตัวแทนของสาธุชนที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและณเวลานี้กระผมอาตมาภาพก็ขอทำหน้าที่แทนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วยโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านปลัดยุพาทวีวัฒนกิจบวรขออนุโมทนาสาธุเจริญพรทุกท่านหน้ากันด้วยนะ
กราบขอบพระคุณนะครับทางท่านพระ